สวัสดีปีใหม่ครับผมวันนี้หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะฮะ ก็เช่นเคยครับพามารับชมกับ Toyota Revo ครับตัวนี้ตัวปี 19 นะฮะเช่นเคยอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบนะครับผมที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกัน นี่ครับคันนี้ครับเป็น Toyota Revo ครับตัว 2.4e ครับปี 2019 นะฮะ คันนี้ครับตัวรถเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะฮะนี่ พาดูความเรียบร้อยรอบคันสักนิดนึงครับ ดูไฟหน้านะครับนี่นะกระจังหน้า เรียบร้อยครับเดิมๆสวยๆนะครับแบบนี้ครับนี่ Toyota Revo ครับตัว 2.4e ครับปี 19 นะฮะ พาดูอันนี้กระจกมองข้าง มาพร้อมไฟเลี้ยวก็ตัวปรับไฟฟ้านะครับผมมาดูภายในกันสักนิดนึงครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับนี่นะเบาะผ้า สวยๆครับไม่มีขาดครับ ภายในก็เรียบร้อยดีนะครับนี่นะ เกียร์กระปุกครับ6 สปีด นี่ให้ดูด้านหลังนิดนึง ตัวเบาะครับสวยๆครับแผงประตู นี่นะสวยๆนี่ติดฟิล์มมาใหม่นะครับ ให้ดูรอบคันกันก่อนครับเดี๋ยวมาสรุปรายละเอียดให้ฟังนะฮะอันนี้เดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อนนะครับกับ Toyota Revo ครับ 2.4e ครับปี 2019 ครับ รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับ ถ้าเจอนะครับผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ คุยกันอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องไปดึงกระดูกงูอะไรให้มันวุ่นวายนะ คุยกันอย่างนี้เลยนี่ครับ ตัวนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ ตัวเบาะผ้าครับ สวยๆครับไม่มีขาด นี่นะ แล้วเดี๋ยวให้ดูถ้าจากด้านหลังนะมองไปด้านหน้านี่ หน้าตาประมาณนี้เลย ไปเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับก่อนที่จะมาสรุปที่ด้านในนะเดี๋ยวขอพาไปดูห้องเครื่องก่อน นี่ครับ ตัวพับกระจกนะครับอยู่ตรงนี้นะ ไปดูห้องเครื่องกันแป๊บนึง นี่ครับถูกต้องถูกคันนะครับห้องเครื่องนะนี่คันนี้ให้ดูกัน เลขเพจสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับฝากระโปรง นี่ฮะสวยๆครับ ตาปั๊มอะไรมีนะฮะเนี่ย ABS นะฮะ สวยนะครับผม ให้ดูครับ นี่นะ เครื่อง แห้งๆครับผม หม้อน้ำ coolant ลายเติมไว้นะฮะ มีหมดครับ เครื่องเดินนิ่งๆนะนี่ทำงานอยู่นะ เครื่องเดินนิ่งๆเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวไปภายในกันมา สรุปเรื่องราคาอะไรให้ฟังกันดีกว่า ภายในครับอันนี้ให้ดู ฝั่งคนขับนะครับ นี่นะ ตัวนี้ได้พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับผมนี่นะกุญแจ2ดอกนะครับ นี่นะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์ 80,000นะฮะคันนี้เลขไมล์80,000ตัววิทยุ ครับ ใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะแอร์ไม่ได้เปิดอ่ะ แอร์เป็นแบบปุ่มปรับนะครับผม เกียร์6 speed ปุ่ม Eco ปุ่ม Power มีนะครับผม นี่ครับก็ มาครับมาสรุปให้ฟังกันนะครับผมตัวนี้นะ แดดแรงนิดนึง นี่ครับอยู่ในรถนะครับกับผมนะครับเซลเจี๊ยบนะครับนี่นะ มีตัวตนชัดเจนนะครับผมดูรถได้ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับมาว่ากันคันนี้ยังไงบ้างคันนี้ครับ Toyota Revo 2.4e ครับปี 2019 นะครับ ราคาตั้งไว้ครับ 398,000 นะครับผมมี warranty ให้เครื่องเกียร์นะให้2ปี 20,000 โล นะครับซ่อมศูนย์นะฮะ แล้วก็มีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะ ฟรีจัดฟรีโอนค่าดำเนินการอันนี้ฟรีหมดนะครับ แล้วก็รับประกัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับ กอไม้อะไรพวกนี้นะ ถ้าเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนคุยกันแบบนี้แล้วกันนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัว Toyota Revo นะ นี่อยู่ในรถจริงๆนะ นี่ นะครับผม ใครที่หารถไปใช้ครับฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ ติดตามกันนะครับผม ที่ติดตามแล้วก็ทักมาพูดคุยกันนะฮะหลายๆเคสครับก็ จบไปได้ด้วยดีนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะแล้วก็ อีกหลายๆเคสที่พูดคุยกันก็ เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับจะพยายามช่วยเหลือให้เต็มที่ทุกเคสนะครับผมนะยังไงก็ ทักมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ก็สั้นๆประมาณนี้รับปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันในคลิปต่อๆไปใครอยากได้รถอะไรก็ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมครับสวัสดีครับ